สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Money Delivery ค่ะ วันนี้ค่ำคืนวันศุกร์ที่ เก้า เมษายนค่ะ ตามติดประเด็นเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นไปพร้อมๆกัน ค่ำคืนนี้อยู่กับคุณณทิพย์รดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
ค่ำคืนนี้นะคะดูเหมือนว่าบรรยากาศการลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆนั้นเริ่มมีการผ่อนของออกมานะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งทิศทางของราคาทองคำหลังจากที่วานนี้ขานรับกับตัวเลขการขอรับสวัสดิการการว่างงานที่ปรับตัวเพิ่มมากกว่าที่คาดการเอาไว้นะคะแล้วก็ขึ้นไปทดสอบไฮสักประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า เหรียญปรากฏว่าในวันนี้เนี่ยตลอดตั้งแต่ช่วงเช้าในตลาดเอเชียลงมาถึงยุโรปเนี่ยนะคะก็เริ่มมีแรงผ่อนของลงมาเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวรอติดตามด้วยว่าบรรยากาศนี้จะถูกหนุนนำด้วยค่าเงินดอลลาร์ที่อ่อนค่าได้อีกครั้งหรือไม่ค่ะ
อืม ค่ะ ตลาดหุ้นบ้านเราวันนี้ก่อนที่จะหยุดยาวสัปดาห์หน้าก็ปิดบวกขึ้นมาได้นะคะ
อืม
แม้ยอดผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่บ้านเราจะมีการเพิ่มสูงขึ้น ห้าร้อย
ค่ะ
กว่าคนแล้วนะคะสำหรับวันนี้ ขณะเดียวกันแบงก์ชาติมีการออกมาประเมินทิศทางภาวะเศรษฐกิจด้วย ไตรมาสหนึ่งนี้อาจจะมีความเป็นเป็นไปได้นะคะว่าเศรษฐกิจอาจจะมีการปรับตัวย่อลงมา แต่ต้องติดตามสถานการณ์การระบาดระลอกใหม่ในครั้งนี้ก่อน
อืม ค่ะ
ก่อนที่จะมีการพิจารณาอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ
ค่ะ หลายๆฝ่ายนะคะ บอกว่าเร็วเกินไปนะคะ ที่จะไปปรับลดประมาณการเศรษฐกิจไทยนะคะ แต่อย่างน้อยเนี่ยก็ต้องมีการควบคุมสถานการณ์ให้ได้ไวที่สุดนะคะ ซึ่งณปัจจุบันนะคะ ต้องยอมรับว่าเวลาที่เราอยากจะให้เศรษฐกิจฟื้นตัวมันต้องมีความสัมพันธ์นะคะหรือว่าความร่วมมือจากหลายๆฝ่ายเข้ามาร่วมมือกันละค่ะ
อืม ค่ะ
อย่างล่าสุดนะคะ ทางด้านของ IMF นั้นเพิ่งมีการปรับประมาณการโลกนะคะ ว่าเศรษฐกิจนั้นน่าจะมีโอกาสฟื้นตัวได้มากกว่าที่คาดการเอาไว้ แต่ในขณะเดียวกันก็ระบุค่ะบอกว่าถ้าหากว่ายักษ์ใหญ่อย่างสหรัฐแล้วก็ทางด้านของจีนหันหน้ามาร่วมมือกันนะคะ เศรษฐกิจของโลกนั้นน่าจะมีโอกาสฟื้นเร็วกว่าที่คาดการเอาไว้ละค่ะ ประเด็นดังกล่าวนี้นะคะออกมาระบุค่ะจากทางด้านของ IMF นะคะ โดยทางด้านของนางคริสติน่าจอร์เจวาผู้อำนวยการกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF ระบุว่าความร่วมมือระหว่างสหรัฐและจีนซึ่งถือเป็นสองประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดในโลก มีพลังขับเคลื่อนเศรษฐกิจและจะช่วยให้เศรษฐกิจโลกฟื้นตัวจากโรคโควิด สิบเก้า ได้เร็วขึ้น โดยระบุว่าจีนและสหรัฐเปรียบเสมือนเครื่องยนต์ของเครื่องบิน ซึ่งขณะนี้เราทุกคนเป็นผู้โดยสาร ฉะนั้นทั้งสองประเทศจึงควรต้องทำงานประสานกัน เพื่อให้เราสามารถบินได้เร็วกว่าเดิมและไปได้ไกลมากกว่าเดิมค่ะ ไม่เพียงเท่านี้ การให้ความคิดเห็นดังกล่าวไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นได้หรือไม่นะคะ เพราะว่าล่าสุดค่ะ สิ่งที่มีการรายงานจากกระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐนั้นระบุนะคะ ประกาศขึ้นบัญชีดำ บริษัทซูเปอร์คอมพิวเตอร์ของจีนอีก เจ็ด แห่ง โดยให้เหตุผลว่าบริษัทเหล่านี้ทำการสร้างซูเปอร์คอมพิวเตอร์ให้กับกองทัพจีน ใช้ในการปรับปรุงกองทัพให้ทันสมัย และอาจสนับสนุนโครงการอาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูง เช่นอาวุธนิวเคลียร์ อาวุธความเร็วเหนือเสียง ซึ่งทางด้านของรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์สหรัฐ นางจีน่าไรมอนโดนะคะ ระบุบอกว่ากฎหมายนี้เนี่ยจะห้ามสหรัฐส่งออกสินค้าไปยังองค์กรที่ถูกขึ้นบัญชีดำด้วย โดยมีผลทันที แต่จะไม่มีผลกับสินค้าจากซัพพลายเออร์สหรัฐที่อยู่ระหว่างการขนส่งไปยังประเทศจีนค่ะ
ต้องบอกนะคะว่าในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจเนี่ยอาจจะต้องติดตามการสหรัฐกับจีนเขาจะร่วมมือกันได้ไหมนะคะ
ค่ะ อืม
เพราะว่าต่างฝ่ายต่างยังคงแข่งขันกันเพื่อที่จะเป็นเจ้าแห่งเศรษฐกิจของโลกด้วยนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นประเด็นที่ต้องติดตามค่ะ อีกหนึ่งเรื่องค่ะไวรัสป้องกันโควิด
ค่ะ
สิบเก้า ที่เกิดขึ้นตอนนี้มีหลากหลายบริษัทเลยนะคะที่ต้องบอกว่าเป็นที่ต้องการของตลาดกันหรือว่าต้องการจากหลากหลายประเทศค่ะ
อืม
แต่ว่าล่าสุด แอสตราเซเนกา นะคะ อาจจะถูกค้างสต็อกที่สหรัฐอเมริกาค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้สหรัฐก็ออกมาเปิดเผยนะคะว่าคนทำวัคซีนเนี่ยอาจจะให้ข้อมูลที่ผิดพลาดหรือว่าให้ข้อมูลไม่ครบด้วยค่ะ โดยทางด้านของ แอสตราเซเนกา กำลังเผชิญกับคำถามด้านความปลอดภัยจากหลายประเทศเลยนะคะ และกำลังถูกตรวจสอบจากหน่วยงานของรัฐบาลสหรัฐ ซึ่งก่อนหน้านี้เขามีการตำหนิด้วยนะคะว่าบริษัทมีความผิดพลาดในการทดลองทางคลินิก และเปิดเผยข้อมูลเพียงแค่บางส่วน ส่งผลให้สต็อกวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ของ แอสตราเซเนกา ในสหรัฐปรับเพิ่มขึ้นมากกว่า ยี่สิบ ล้านโดสแล้วในขณะนี้ค่ะ โดยวัคซีนดังกล่าวนะคะ ซึ่งรัฐบาลของคุณโจไบเดนได้สต็อกไว้เป็นจำนวนมาก ยังไม่มีแนวโน้มที่จะถูกนำมาใช้ในโครงการฉีดวัคซีนของรัฐบาล เนื่องจากยังไม่ได้รับการอนุมัติจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือว่า เอฟ ดี เอ ของสหรัฐ จนมีการตั้งคำถามด้วยนะคะว่าประธานาธิบดีโจไบเดนจะทำอย่างไรกับวัคซีนเหล่านี้ค่ะ ซึ่งนายแพทย์จากมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนียนะคะ ซึ่งเคยเป็นที่ปรึกษาด้านนโยบายสาธารณสุขของอดีตประธานาธิบดีบารักโอบามา เขามีการแนะนำนะคะ บอกว่ารัฐบาลควรจะนำวัคซีนดังกล่าวไปแจกจ่ายค่ะ เนื่องจากสหรัฐยังไม่มีแผนที่จะใช้วัคซีนของ แอสตราเซเนกา ในขณะนี้ ขณะที่แพทย์หญิงเซลีน กาวเดอร์นะคะ กรรมการที่ปรึกษาด้านการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ในคณะทำงานบริหารของคุณโจไบเดน เขามีการแสดงท่าทีด้วยนะคะว่าควรจะนำวัคซีน แอสตราเซเนกา ไปบริจาค หลังจากวัคซีนได้รับการรับรองจาก เอฟ ดี เอ แล้วค่ะ
จากปัญหาการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะคะ ส่งผลทำให้การขนส่งบางส่วนเนี่ยก็ชะงักงานไปนะคะแล้วก็ล่าช้าไปด้วยนะคะ
อืมค่ะ
เป็นอีกหนึ่งเหตุผลละค่ะที่ส่งผลทำให้ชิปนั้นมีการขาดแคลนทั่วโลก นอกเหนือจากประเด็นปัญหาว่าสหรัฐกับจีนนั้นเขาขัดแย้งกันแล้วนะคะซึ่งเป็นต้นตอแห่งเหตุนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ยังมาร่วมกับกรณีที่เรือไปขวางคลองสุเอซอีกนะคะ ปัญหาชิปขาดแคลนก็เลยหนักยิ่งขึ้น จนกระทั่งล่าสุดเนี่ยนะคะ อุตสาหกรรมยานยนต์ในสหรัฐอเมริกาเห็นทีจะได้รับผลกระทบอย่างหนักละค่ะ โดยบริษัทยักษ์ใหญ่นะคะออกมาระบุว่าจำเป็นที่จะต้องมีการลดกำลังการผลิตบางส่วนลงไปแล้วนะคะ โดยสถานการณ์ดังกล่าวนี้เตรียมที่จะเป็นวาระหารือเร่งด่วนในทำเนียบขาวนะคะ ในวันจันทร์ที่จะถึงนี้แหละค่ะ เพื่อหารือถึงประเด็นขาดแคลนชิปหลังจากกลุ่มอุตสาหกรรมรถยนต์ได้เรียกร้องให้รัฐบาลสหรัฐให้ความช่วยเหลือ และเตือนว่าภาวะขาดแคลนเซมิคอนดักเตอร์อาจส่งผลกระทบทำให้การผลิตรถยนต์ลดลง หนึ่งจุดสองแปด ล้านคันในปีนี้ และจะทำให้การผลิตสะดุดลงอีก หก เดือนข้างหน้า โดยทางด้านของ จี เอ็ม หรือว่า General Motors และ Ford Motor ประกาศว่าทางบริษัทจะปรับลดการผลิตรถยนต์ในอเมริกาเหนือลงอีก เนื่องจากปัญหาขาดแคลนชิป และส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมการผลิตทั่วโลกเช่นเดียวกันนะคะ โดยทางด้านของ จี เอ็ม นั้นระบุว่าโรงงานที่ Lansing Grand River Assembly จะขยายระยะเวลาการระงับการผลิตไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก เมษายน ส่วนทางด้านของโรงงานที่แคนาดา และก็โรงงาน Fairtex นะคะ Assembly จะขยายระยะเวลาการระงับการผลิตไปจนถึงวันที่ สิบ พฤษภาคม ซึ่งคาดว่าการปรับลดการผลิตครั้งล่าสุดเนี่ยมาจากภาวะการขาดแคลนชิป อาจทำให้กำไรของ จี เอ็ม ในปีนี้ลดลงถึง สองพัน ล้านดอลลาร์นะคะ ในขณะที่ Ford Motor ค่ะ ซึ่งเป็นผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่อันดับสองของสหรัฐระบุค่ะว่าบริษัทนั้น จะมีการระงับการผลิตที่โรงงาน Chicago Assembly Plant และโรงงาน Flat Rock Assembly Plant โรงงาน Kansas City Assembly Plant และก็จะมีการลดการผลิตที่โรงงาน Ohio Assembly Plant ด้วยค่ะ ซึ่งถือว่าประเด็นปัญหาดังกล่าวนี้เกิดขึ้นทั่วโลกเลยทีเดียวค่ะ
มาดูอีกหนึ่งข่าวนะคะที่ต้องเรียกว่าเป็นความคืบหน้าละกันสำหรับผู้ทรงอิทธิพลทางด้านของการทำธุรกิจนะคะ
ค่ะ
คุณแจ็คหม่า ก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าคุณแจ็คหม่าเนี่ยเขามีการวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องของกฎระเบียบทางการเงินของจีนอย่างรุนแรงเลยนะคะทำให้เขาเนี่ยถูกระงับการที่จะนำหุ้นเข้าตลาด
ค่ะ
ไอ พีโอ
อืม
ล่าสุดดูเหมือนว่าในเรื่องนี้ยังคงเป็นประเด็นร้อนค่ะ เพราะว่าทางด้านของจีนนะคะ ออกมาบอกว่าแจ็คหม่าเนี่ยจะต้องมีการระงับนะคะ สั่งสถาบันสอนธุรกิจของแจ็คหม่ายุติรับนักศึกษาใหม่ค่ะ อันนี้มีการคาดการณ์กันนะคะ ว่าน่าจะเป็นประเด็นต่อเนื่องที่ก่อนหน้านี้คุณแจ็คหม่าเขามีการวิพากษ์วิจารณ์กฎระเบียบทางการเงินของจีนค่ะ หนังสือพิมพ์ Financial Times นะคะ รายงานในวันนี้อ้างแหล่งข่าวทางการจีนนะคะ บอกว่าจีนได้สั่งให้สถาบันฮูปัน Academy นะคะ ซึ่งเป็นสถาบันสอนธุรกิจที่ได้รับการสนับสนุนจากแจ็คหม่า ผู้ก่อตั้งบริษัทอาลีบาบาและแอนกรุ๊ป ยุติการลงทะเบียนรับนักศึกษาใหม่ค่ะมีการระงับการเรียนการสอนของนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งนะคะ ซึ่งแต่เดิมจะมีกำหนดเริ่มต้นในปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ซึ่งหูปัน Academy นะคะ ตั้งอยู่ในเมืองหางโจว ซึ่งเป็นที่ตั้งสำนักงานใหญ่ของอาลีบาบาด้วยเช่นเดียวกัน โดยนายแจ็คหม่าได้ก่อตั้งสถาบันแห่งนี้ขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อใช้อบรมผู้ประกอบการรุ่นใหม่ของจีนโดยกรณีนี้นะคะ เขามองว่าการที่นายแจ็คหม่าเนี่ยได้ถูกรัฐบาลจีนเพ่งเล็งนั้น เป็นผลมาจากการที่เขาออกมาวิพากษ์วิจารณ์ เกี่ยวกับระบบกำกับกฎระเบียบทางการเงินของจีน เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ จนทำให้แอนกรุ๊ปโดนสั่งระงับการระดมทุนจากการเสนอขายหุ้นต่อสาธารณชนหรือว่า ไอ พี โอ ที่เดิมตั้งเป้าหมายไว้สูงถึง สามจุดเจ็ด หมื่นล้านดอลลาร์ โดยเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะ เกิดขึ้นเพียงไม่กี่วันก่อนหน้าที่บริษัทฟินเทครายใหญ่แห่งนี้จะนำหุ้นเข้าซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกงและเซี่ยงไฮ้ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นอุปสรรคสำคัญเลยนะคะสำหรับอาลีบาบาแล้วก็บริษัทในเครือนะคะที่ณปัจจุบันนี้ถูกจำกัดหรือว่าการดูแลอย่างเข้มงวดจากทางด้านของทางการจีนนะคะพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้านะคะกลับมาดูตลาดหุ้นไทยกันบ้างดีกว่าจะวางแผนการลงทุนกันอย่างไรนะคะในช่วงที่ตลาดกำลังรอคอยการฟื้นตัวค่ะ
อืม ค่ะ ตลาดหุ้นไทยที่วันนี้ปิดบวกขึ้นมาได้เล็กน้อยนะคะ แต่ว่านักลงทุนยังคงจับตาในเรื่องของตัวเลขสถานการณ์ไวรัสโควิด
ค่ะ อืม
สิบเก้า ที่เกิดขึ้นนะคะ แต่ยังคงถือว่าเป็นการส่งสัญญาณที่ดีแหละค่ะ ที่ตลาดหุ้นไทยปรับตัวขึ้นมาได้ ดังนั้นในช่วงนี้จะเข้าไปเก็บหุ้นตัวไหนได้บ้างนะคะ วันนี้มีสัมภาษณ์พิเศษมาฝากกันด้วยค่ะ
เชิญค่ะ
ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าแนวโน้มมันอาจจะดีขึ้นทั้งภาพรวมในเรื่องของสถานการณ์รวมไปถึงภาพรวมตลาดหุ้นด้วย
ครับ
ดังนั้นนักลงทุนควรเตรียมความพร้อมยังไงดีคะ
ครับ
ถ้าตลาดหุ้นดีดกลับขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งหรือว่าสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า คลี่คลายหรือว่าภาครัฐควบคุมได้แล้วค่ะ
โอเคครับเราก็ยังยืนอยู่บนความไม่ประมาทแม้กระทั่งบนตลาดหุ้นนะครับ
ค่ะ
หุ้นที่ถูกหุ้นที่มีอยู่ในตลาดตอนนี้จะแยกเป็นสองสามสองสามสองสามแบบแบบที่หนึ่งเป็นหุ้นถูกกระทบทางตรงจาก
ค่ะ
โควิด สิบเก้า ก็คือพวกโรงแรมท่องเที่ยวพวกนี้นะเป็นพวกทางตรงสองเป็นหุ้นที่เรียกว่าไม่ได้ถูกกระทบทางตรง
ค่ะ ค่ะ
นะครับคือไม่เกี่ยวเลยแต่ลงเพราะว่าตลาด
อืม
นะครับอันนี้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 ที่สองอันที่สามคือเป็นหุ้นอะไรก็ได้
ค่ะ
ที่แบบราคาพุ่งขึ้นแรงๆมากๆมากๆมาก่อนหน้านี้
อืม ค่ะ
อ่ะผมแยกหุ้นเป็นสามกลุ่มนี้นะเพราะฉะนั้นถามว่าวันนี้เราทำไงแน่นอนครับเราเมื่อกี้ผมบอกแล้วว่าสมมติฐานของผมคือผมเชื่อว่าสถิติคราวนี้นี่อาจจะซ้ำรอยสิ่งที่เคยเกิดขึ้นคือเมื่อไหร่ก็ตามประกาศปิดประกาศล็อกดาวน์หุ้นขึ้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวเลขถึงจุดพีคแล้ววันถัดมาเริ่มน้อยลงน้อยลงน้อยลงหุ้นจะขึ้น
ค่ะ ค่ะ
วันนี้มันมาถึงจุดจุดนั้นครึ่งหนึ่งแล้วเพราะฉะนั้นผมคิดว่าโอกาสที่ผมพูดมีโอกาสถูกแต่เพื่อความไม่ประมาทผมบอกว่าเอางี้งั้นหุ้นที่เกี่ยวข้องกับโควิดไม่ต้องยุ่งก่อน
อืม ค่ะอ่ะ
คือหุ้นที่เป็นโรงแรมท่องเที่ยวไม่ต้องยุ่ง
ค่ะ
เราอะมาเล่นหุ้นที่ไม่เกี่ยวกับพวกนี้แต่ว่าถูกกระทบจากภาวะตลาดที่ลง
อื
ซึ่งจริงๆผมเลือกมาอยู่สามตัว
ม ค่ะ
นะครับก็คือตัว เค ที ซี นะครับตัว
ค่ะ
บี กริม แล้วก็ตัว เอส ซี จี พี สามตัวเนี้ยจริงๆแล้วไม่ได้ถูกเกี่ยวทางตรงแต่ว่าถูกกระทบเพราะว่าภาวะตลาดเพราะผมเก็งว่าตลาดน่าจะขึ้นไง
ค่ะ ค่ะ
จริงๆเราแนะนำ เอส ซี จี พี กับ บี กริม กันเมื่อวานนะครับวันนี้เราก็อัดอีกตัวหนึ่งเพิ่มเข้าไปนะครับแล้วก็ออก
ค่ะ อา
paper เป็นชุดใหญ่ของเรามาเลย
ค่ะ
นะครับก็ เราเล็งสามตัวนี้เป็นหลักเลยนะครับ
งั้นเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์สามตัวนี้นะคะ
นี่คือนี่คือคำแนะนำ
ทำไมเราถึงมา เค ที ซี กันด้วยคะ นอกจากหุ้นที่ไม่ได้ถูกกระทบจากโควิด แต่ว่าอาจจะได้รับผลกระทบจากตลาด แต่ว่าเรายังมองว่าเข้าไปลงทุนได้ เริ่มจากที่ เค ที ซี กันก่อนก็ได้ค่ะพี่มงคล
โอเคครับ
ค่ะ
เนื่องจากว่าเราถ้าเกิดเราคิดว่าตลาดผมคิดว่าตลาดขึ้นไง
อืม
เราคิดว่าดัชนีขึ้น
ค่ะ
มันควรจะขึ้นตัวไหนไอ้ตัวที่ไม่ตัวที่ถูกกระทบอย่างโรงแรมเนี่ยมัน
ค่ะ
มันดูมีความสุ่มเสี่ยงอยู่เพราะถ้าเกิดผมคิดผิดสมมุติว่าผมคิดผิดกลายเป็นว่าคนติดเชื้อเพิ่มขึ้นแบบไม่หยุดเลยอันเนี้ย
อืม ค่ะ
ลงไปซื้อหุ้นโรงแรมท่องเที่ยวอาจจะเจ็บได้
อืม
แต่ถ้าเกิดบอกว่าเฮ้ยผมไปซื้อหุ้นอย่างอย่างที่ผมพูดไปสามตัวนี้แต่ถ้าเกิดผมคิดผิดแล้วมีตัวเลขเพิ่มขึ้นอยู่ลงผมเชื่อว่าก็ลงอาจจะไม่เยอะนะ
ค่ะ อืม
เพราะว่าเขาไม่ได้เกี่ยวทางตรงนะอ่ะเพราะฉะนั้นทำไมต้องเป็นสามตัวนี้นะครับจริงๆเราพิจารณาจากหุ้นสามตัวเนี่ยเราพิจารณา
ค่ะ
หุ้นเหล่านี้ผลประกอบการในอนาคตต้องมีแนวโน้มดีเพราะเรามีบทวิเคราะห์ประกอบ
ค่ะ
ข้อที่หนึ่งข้อที่สองรายได้ต้องไม่ไม่ไม่อิงไม่ไม่ไม่ได้รับผลกระทบทางตรงจากโควิด
ค่ะ
สิบเก้า นะครับ อันนี้คือไม่ทางตรงซึ่งผมกล่าวไปแล้วข้อที่สามราคาหุ้นเนี่ยเมื่อเทียบกับเมื่อเมื่อสองครั้งคือตัวสมุทรสาครกับบางแคเราเราพบว่ามีการดีดตัวกลับขึ้นไปเร็วอย่าง
ค่ะ
เค ทีซี เนี่ย
อืม
วันที่วันที่รับข่าววันแรกเนี่ยติดลบไปประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่พอสิบวันให้หลังบวกกลับมา สิบหกเปอร์เซ็นต์
อืม
บีกริมอ่ะลบไป ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่สิบวันให้หลังบวกกลับมา
ค่ะ
สิบสองเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้ครับมัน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 เราไม่ใช่ว่าเราเลือกหุ้นแบบประเภทอ่าแบบสุ่มๆเอาเราเลือกตัวที่มีตรงกับ
ค่ะ ค่ะ
criteria สามข้อที่เราต้องการ
อืมค่ะ
นะครับคราวนี้แล้วสามตัวนั้นเนี่ยในแง่ของพื้นฐานเองเนี่ยมีมีจุดจุดเด่นอะไรไหมมีครับเค
ค่ะ
ที ซี เองเนี่ยนะครับบัตรเครดิตยังไงก็ตามวันนี้อีคอมเมิร์ซมาวันนี้คนยังเที่ยวห้างอยู่พอควรนะครับยอดขายอาจจะหายไปบ้างแต่สุดท้ายก็มามีการลงทุนในกรุงไทยลิสซิ่งพวกเนี้ยมันเป็นฐานกำไรของตัว เค ที ซี ในอนาคตนะครับซึ่งถ้าเกิดเราดูประมาณการกำไรของเขาเนี่ยปีสองพันยี่สิบเอ็ดกำไรโตยี่สิบปีสองพันยี่สิบสองกำไรโต สิบหกเปอร์เซ็นต์ อันนี้เลขโตเป็นสองหลักเนี่ยมันโอเคอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
ในเชิงของราคาหุ้นเองเนี่ยถ้าดูล่าสุดเนี่ยอยู่ที่เจ็ดสิบเก้าบาท
ค่ะ เจ็ดสิบเก้าบาทค่ะ
นะครับผมอ่าใช่ไหมวันนี้อันนี้ปรับปรับวันนี้หุ้นจะบวกประมาณสอง สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ
ค่ะ
นะครับบวกสองบาทนะครับก็มองว่าโอกาสนะครับถ้าเกิดเดี๋ยวจากราคาเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสจะกลับขึ้นไปไป test high ของเขาเนี่ยที่เมื่อไม่นานเนี่ยที่ประมาณสักแถวแถวแปดสิบสอง
ค่ะ
แปดสิบสามบาทอีกครั้งหนึ่ง
อืมค่ะ
ก็มีรวมในการเล่นอีกประมาณสัก สามสี่ บาทนะครับนี่คือตัว
ค่ะ
เค ที ซี เนี่ยนี่คือมองใกล้ๆนะ
ค่ะ อืม
อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวบิ๊กกริมนะครับ
บิ๊กบิมค่ะ
บิ๊กกริมอ่ะบิ๊กกริมเองเนี่ยโรงไฟฟ้าโอ้โหลงมาแบบ ทะลุทะล่าเลยครับลงมาเยอะมากๆจากห้าสิบหกเหลือสี่สิบสี่เพราะฉะนั้นผมมองว่า บีกริมไม่เกี่ยวกับเรื่องโควิด สิบเก้า โดยตรงนะครับแล้วก็ราคาลงมาลึกผมคิดว่านักลงทุนเองหลายคนอาจคิดแบบผมคือ เอาซื้อหุ้นที่ลงมาลึกๆดีกว่า
ค่ะ
บีกริมอาจจะเป็นเป้าหมาย fundamental มันบอกว่า กำลังการผลิตของบีกริมเองนั้นนะมันเดินหน้าต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
จากเมืองไทยแล้วก็จากต่างประเทศแล้วก็แล้วก็ดูในเรื่องของปีนี้ผลตัว ก็เรียกเป็น equity megawatt ก็คือว่ากำลังการผลิตไฟฟ้าเมื่อคิดตามส่วนผู้ถือหุ้นของเขาเนี่ยมันขึ้นไปถึงประมาณ สองพัน เมกเลยถือว่าขึ้นมาค่อนข้างเยอะทีเดียว
อืม ค่ะ
นะครับในแง่ของกำไรเองเนี่ยก็ปีนี้ก็โตเยอะเหมือนกันนะก็สัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ปีหน้าเนี่ยถอยลงมานิดนึงประมาณสักอยู่ประมาณโต สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ถือว่ายังยังโตค่อนข้างดีนะครับบีกริมเองเนี่ยราคาล่าสุด
ค่ะ
สี่สิบสี่ ห้าสิบ นะครับถ้ามอง
ค่ะ
short term เนี่ยก็มีโอกาสกลับไปแถวๆประมาณสัก สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด บาท นะครับก็สองสาม
อืม
บาทเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
จากตัวตัวปัจจุบันนะครับ
ค่ะ
อีกตัวหนึ่งนะครับตัวสุดท้ายคือตัว เอส ซี จี พี
เอส ซี จี พี ค่ะ
เอสซี จี พี เองนั้นเนี่ยก็แน่นอนครับตัว เอส ซี จี พี เนี่ยเราชื่นชอบเขาเป็นพิเศษอยู่แล้วจากกรณีที่เขาอยู่ในธุรกิจ e-commerce คำว่า
ค่ะ
e-commerce คือ packaging ต่างๆเนี่ยมันต้องใช้ในการ ซื้อขายก็คือเป็นการส่งของอะต้องใช้ผ่านกล่องกระดาษมั่ง
อืม
การแพ็กเกจการทำอะไรต่างๆนานาซึ่ง เอส ซี จี พี เกี่ยวข้องอยู่รวมถึงพวก การรณรงค์เรื่องความสะอาดการทำแพ็กเกจในตัวสินค้าในตัวอะไรต่างๆนานาก็จะเยอะขึ้นนะครับ
ค่ะ
เอส ซี จี พี เองก็กลายเป็นว่าเขาเข้ามาในตลาดปุ๊บเนี่ยราคาหุ้นนิ่งๆอยู่แวบหนึ่งแล้วก็จากนั้นมาก็ดีขึ้นมาตามลำดับเลยนะครับล่าสุดอยู่ สี่สิบเจ็ด บาทเนี่ยผมคิดว่า
ค่ะ
ก็มีโอกาสนะจะกลับขึ้นไป ห้าสิบ บาทอีกครั้งหนึ่ง
โอ้ ก็ยังมีอีกสักสองบาทกว่า
นะครับด้วยธีมนี้ มีเห็นไหมว่าสามหุ้นสามตัวนี้มีรูมให้ได้อีกประมาณสักสองบาทกว่าๆทั้งนั้นเลย
ๆ ค่ะ
นะครับ <laughs> ราคาหุ้นอาจจะดูแบบใกล้ๆกัน
<chuckles>
สี่สิบถึงหกสิบ บาทใกล้ๆกันแต่ก็ก็วันนี้เราเราจะมองในมุมที่เป็นตัวใหญ่นะครับเรื่อง performance ของตัว
ค่ะ ค่ะ
เอส ซี จี พี ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับปีนี้ปีหน้าโต
อืม
ยี่สิบ โต ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ สิบเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับอยู่แล้วมันหุ้นพวกนี้เราคัดมาว่า ขี้หมูขี้หมาหรือว่าอย่างน้อยที่สุดกำไรต้องโตไว้ก่อน เพราะว่าถ้าเกิดเราไปแนะนำหุ้นที่กำไรไม่โตเนี่ยเกิดเราผิดพลาดขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ อืม
ราคาจะดิ่งได้แต่ถ้าเกิดเราแนะนำหุ้นกำไรโตเนี่ย
ค่ะ
สภาวะตลาดไม่ดีแต่ว่ากำไรเนี่ยมันก็ยังคงพยุงตัวเองตัวหรือตัวเขาเองเนี่ยให้ขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับ
ค่ะ คือก็ต้องดูตัวไส้ใน
นะครับนี่ก็คือสามตัว
ไส้ในของตัวบริษัทที่เราเลือกกันด้วย โดยเฉพาะในเรื่องของกำไรที่อาจจะต้องเติบโตขึ้น
แน่นอนครับเพราะว่าตัวการเติบโตของบริษัทนั้นเนี่ยเป็นเป็นตัวแปรสำคัญที่สุดที่จะบ่งชี้ว่าราคาหุ้นในปีนั้นๆเนี่ยจะโตเท่าไหร่ครับมากกว่าปัจจัยอื่นเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ พี่มงคล
ข้อมูลโดยกา เงินธนาคาร
ก่อนหน้านี้นะคะต้องบอกว่าสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นมีผลต่อภาคทุกภาคส่วนอุตสาหกรรมทุกภาคส่วนธุรกิจเลยนะคะ
ค่ะ
ทางด้านของธนาคารแห่งประเทศไทยก็มีมาตรการออกมาเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบค่ะ วันนี้มีการอัปเดตรายงานความคืบหน้ากันด้วยนะคะว่าในภาคธุรกิจอาจจะใช้มาตรการที่ธนาคารแห่งประเทศไทยออกมาก็คือพักทรัพย์พักหนี้เฟสแรกประมาณ สามถึงห้าหมื่นล้านบาทค่ะโดยทางด้านของนายศักภพพัญญานุกูลผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายนโยบายการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยมีการเปิดเผยนะคะว่าศักยภาพการขยายตัวของเศรษฐกิจมีแนวโน้มต่ำลงหลังเกิดวิกฤตแต่ละครั้งโดยการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า สร้างแผลเป็นในระบบเศรษฐกิจไทยค่ะธนาคารแห่งประเทศไทยได้ออกสองมาตรการคือสินเชื่อฟื้นฟูและโครงการพักทรัพย์พักหนี้นะคะหรือว่า Asset Warehousing มีเม็ดเงินรวมกว่า สามจุดห้า แสนล้านบาทซึ่งเป็นมาตรการที่มาช่วยปิดช่องว่างพระราชกำหนดสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำหรือว่า Soft Loan ที่มีปัญหาเรื่องการกระจายสภาพคล่องไปสู่ธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่า เอส เอ็ม อี โดยสินเชื่อฟื้นฟูออกแบบรองรับธุรกิจที่มีการฟื้นตัวช้าและมีความยืดหยุ่นครอบคลุมทั้งสินเชื่อใหม่และเดิมด้วยต้นทุนการเงินที่ค่อนข้างต่ำโดยการกระจายวงเงินสินเชื่อฟื้นฟู สองจุดห้า แสนล้านบาทอาจจะไม่ได้ออกครั้งเดียวแต่จะเป็นเฟสๆไปค่ะคือช่วงแรกนะคะเน้นการใช้จ่ายของภาคธุรกิจค่าน้ำค่าไฟและค่าจ้างพนักงานและเฟสต่อไปจะเป็นการใส่เม็ดเงินเพื่อฟื้นฟูธุรกิจขณะที่โครงการพักทรัพย์พักหนี้วงเงิน หนึ่งแสนล้านบาทจะออกแบบเพื่อธุรกิจที่ฟื้นตัวได้ช้าและใช้เวลานานค่ะซึ่งยังไม่สามารถคาดเดาได้นะคะว่าการใช้วงเงินจะเป็นเท่าไหร่แต่เบื้องต้นคาดการณ์ว่าจะมีการเบิกใช้วงเงินระยะแรกอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น ล้านบาทโดยมองว่านโยบายการเงินการคลังจำเป็นต้องมีอย่างต่อเนื่องค่ะเพื่อเป็นการปฏิรูปเศรษฐกิจหลังโควิด สิบเก้า ด้วย
ติดตามกันต่อนะคะที่ข่าวประชาสัมพันธ์ของธนาคารกรุงเทพนะคะ ถ้าหากว่าใครอยู่ในละแวกนี้แล้วก็อยากจะไปใช้บริการอาจจะต้องมีการระงับการใช้เป็นการชั่วคราวนะคะ หลังจากที่พบพนักงานนะคะติดโควิด สิบเก้า แล้วค่ะ โดยทางด้านของธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนนะคะ ได้ขอแจ้งให้ทราบว่าพนักงานของธนาคารในสังกัดสายลูกค้าบุคคล ที่ได้รับมอบหมายลงพื้นที่ปฏิบัติงานในกิจกรรมออกบูธณพื้นที่สาขาบิ๊กซีติวานนท์จำนวนหนึ่งรายนะคะ ติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า โดยรับทราบผลยืนยันจากแพทย์ว่าติดเชื้อในวันที่ แปด เมษายนนะคะ ทางธนาคารจึงได้ดำเนินมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดและความปลอดภัยของพนักงาน ตามข้อปฏิบัติของกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขที่กำหนดไว้อย่างเคร่งครัดนะคะ พร้อมกันนี้ก็ยังมีอีกหลายสาขาเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของกรุงเทพนนทบุรี ปทุมธานี ภูเก็ต แล้วก็สุราษฎร์ธานีนะคะ ที่มีผลขอหยุดให้บริการเป็นการชั่วคราวตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะ โดยการปิดทำการนะคะ จะมีการดูแล สมถ้าหากว่าไปที่สาขาบิ๊กซีติวานนท์จะเป็นการชั่วคราวระยะเวลา หก วันนะคะ ตั้งแต่ แปดถึงสิบสาม เมษายน เพื่อทำความสะอาดและฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อตามมาตรการปฏิบัติกรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข ซึ่งลูกค้าสามารถใช้บริการในสาขาใกล้เคียงอย่างสาขาโลตัสพงเพชรได้ค่ะ ให้พนักงานทุกคนที่ปฏิบัติงานเกี่ยวข้องใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อนะคะ เข้ารับการตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาล และทำการกักตัวเองในที่พักอาศัยโดยทันที ตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุข สำหรับลูกค้าที่รับบริการจากพนักงานรายดังกล่าวนะคะ ธนาคารได้ดำเนินการตามขั้นตอนในการแจ้งให้ลูกค้าทราบ และขอแจ้งมายังลูกค้าที่ได้ใช้บริการณพื้นที่สาขาบิ๊กซีติวานนท์ในวันที่ สี่ เมษายน เพื่อพิจารณากักตัวเองสังเกตอาการตามระยะเวลาตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุข หรือเข้ารับการตรวจหาเชื้อจากโรงพยาบาลด้วยค่ะธนาคารมีความห่วงใยในสวัสดิภาพและความปลอดภัยของลูกค้า พนักงาน ครอบครัวและประชาชนเป็นสิ่งสำคัญ โดยได้ปฏิบัติตามมาตรฐานสุขอนามัยของกระทรวงสาธารณสุข เพื่อร่วมป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด โดยเฉพาะการให้บริการลูกค้าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ได้มีการเว้นระยะห่าง มีฉากกั้น และขอความร่วมมือให้พนักงาน ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดอย่างสม่ำเสมอ โดยสวมหน้ากากอนามัย เว้นระยะห่าง และหมั่นล้างมือ เพื่อช่วยให้สังคมโดยรวมปลอดภัย ทั้งนี้เพื่อเป็นเพื่อนคู่คิดที่พร้อมเคียงข้าง เพื่อก้าวผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ
อ่ะใครที่ไม่แน่ใจนะคะว่าสาขาที่อยู่ใกล้บ้านเราปิดหรือเปล่าบัวหลวงโฟนโทรไปถามกันได้นะคะ
อืม
หนึ่งสามสามสาม ค่ะ และที่สำคัญตอนนี้เราสามารถฝากถอนธุรกรรมทางการเงินจากธนาคารกรุงเทพได้ที่
ค่ะ อืม
เซเว่นอีเลฟเว่น แล้วถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางจากการที่เราจะเลี่ยงการไปสาขากันด้วย
ค่ะ แล้วก็สามารถใช้บริการนะคะ ผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ด้วยนะคะ ใครมีแอปพลิเคชันบนมือถือสะดวกรวดเร็วเลยละค่ะ นี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารที่นำมาอัปเดตฝากกันในค่ำคืนวันนี้นะคะ พักผ่อนกันเสาร์อาทิตย์แล้วกลับมาอัปเดตเรื่องราวของการลงทุนได้ใหม่ในวันจันทร์หน้า วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ